บอกแล้วตัวบอกแล้วก็บ่เชื่อ
เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคครับผม โอ้โห ตอนนี้ฮอตฮิตครับผมกับตาทองสุขครับผมบ่มีไผล่มลงอีหลีครับผมตาทองสุข บุญนำโชคกับพามาติดตามนะครับผมมาติดตาม ว่ารู้สึกจังใดอ่า ออกอีกแล้วครับ บอกอีกถึกอีกว่าท่านตาทองสุขว่า เอาครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม
มาด้วยกันบ่มาอีก
ถือทั้งบนทั้งล่างบ่พอ
ถือข้างบนข้างล่าง
คือบ่นางบ่
ถือทั้งบนทั้งล่าง
คือเก่า
บ่
เป็นสั่ง
ปาดโถคือมาเปลี่ยนแต่สร้างคักแน่แต่เรียกตาทั้งสุขเหรออืม
ไม่มาด้วยกันบ่มา
บ่มาน้ำกันบ่มาเลย
บ่บ่จุดบ่มา
เออจะว่า
บ่ได้จุดมา
จะว่าจังขับรถมานี่โอ้ยดีใจนะอีพอได้หำบ่ขาดดอกเด้อบาทนี่ว่าซั่นดอก
ว้าย
เออ
สิบ่นี่
ดีใจน้ำยาเนาะบ่ถือแล้วลูกบ่ซื้อเลข
เรียกแต่เด้อ
อืม
ผู้ขาไปซื้อเลข
ให้แต่เมียซื้อ
ผู้ขาซื้อเลขหาตัวหาตัวห้วยซื้อห้าร้อยเดี๋ยวสิตัวบ่ก็มีบ่
อืมโอ้พว อืม
ซื้อห้าร้อยนี่
เขาเขาบนล่างเลยบ่เรียกอีว่า
เจ็ดศูนย์บนล่างพร้อม
บ่เขาบนล่างคือเขาแต่ล่างคือบนแต่เขาแต่บน
เทั้งบนทั้งล่าง
บ่
เก้าศูนย์
เขาล่างโอ้มันเขาเขาเขาจังจังล่าง
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์จุดเขียนหน่อย
บ่ บ่
ศูนย์เจ็ด
หลักฐานหลักฐาน
ใช้หลักฐานกันนั่นน่ะ
แล้วทางการจะเนี่ย
การการยืนยันน่ะ
หลักเลขแน่นอนไม่มาด้วยกันบ่มา
โอ้ย เอาถือถือถือพ่อถือถือ
ถูกหรอ
โอ้ยจะเป็นเขาคักเขาเนี่ยซะเจ้าคือดีใจน้ำอยู่โอ้ยหำบ่ขาดดอกเด้อบาทนี้บ่ได้มุดน้ำดอกเด้อว่า
มันก็เรียกมาบอกสิบปุ่นแล้วมันมุดลง
เออโอ้วงกลมไว้พร้อมตัวนี้
โอ้ยบ่เสียพวกแล้ว
เออ
เดี๋ยวมัน
อืม
บ่ต้องซื้อกลับบ่แล้วไม่เสียแม่ละมั้งแม่สิบเขียนมันเนาะ
เออ ครับ
หลักร้อยเขียนเนาะ
อืมเอาคัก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 แล้วบัดนี้
คิดว่าบ่
โอ้ยคักแล้ว อืม
บ่เอาบ่บ่เสีย
ครับครับคักอยู่คักอยู่
ของจริงนะเนี่ยไม่ใช่
เขาแบบว่ากลับไปตัวศูนย์เจ็ดตัวเดียวเลยตัวนี้ โคโมเลยตัวนี้บ่ให้
โอ้โห บ่ว่าเลขออกมาเขียนนี่
ว่า
เขียนก็เลขออก
เออจังหวะจังหวะออกออกตัวบ่ต้องกลับเลยตัวนี้เนาะพอเนาะ
บ่ต้องกลับ
ศูนย์เจ็ด
กลับมันเสียเปรียบ
คัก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 แล้ว เอองวดที่มาสิสิปล่อยเดี๋ยวนี้เลยบ่นี่ต่อไปนี่
ว้ายไม่ต้องบอกแล้ว
บ่ ว่าสิปล่อยเดี๋ยวนี้ที่นั่นเหรอ
ของจริงนะเนี่ย
ว่า
โอ้ยเพจหนึ่งเก้ามานะหาไหมเก้าศูนย์นี่ใคร
เออ เห็นบ่ก็ยังบอกแล้วบ่คันผิดฮอดสองงวดงวดที่สามระวังตัวเลย
ไปเขียนหนึ่งเก้าเขา เลขกันหนึ่งเก้ามานะ
อืม
เก้า
อืม
โอ้ย
เห็นบ่
มานี่
สองงวดติดแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ไว้นี่เลขเก้าหนึ่งเก้า
อืม
แล้วบอกเก้าศูนย์บอก
ครับผม
เสียศูนย์นี่เสีย
นะครับ โอ้ยดีใจน้ำเด้อพ่อเอ้ยอืม อืม
พี่น้อง
ครับผม
ไปเขียนหนึ่งให้ของหนึ่งเก้าคือบอกเก้าศูนย์ใช่ไหมแล้ว
ครับ ครับผม
เก้าศูนย์อยู่บ่ดีบ่
ครับผม
เนาะ
ครับ
แล้วบางเด้อเรียกมันจับกูบ่ถือมั่วเพียไปเขียนหนึ่งเก้า
ครับผม โอ้ เลขหลัก
นั่น
เลขหลักแม่นเลยตัวนี้แหมเข้าเลขหลักศูนย์ห้าหกหนึ่งเลยตัวนี้เลขหลักเนาะ
แม่น
เข้าบนล่างเลยตัวนี้คันจับหลักถือ
ถูก
เนาะจับคู่บ่ได้จับคู่บ่ถือ
หาเสียแล้วมาที่นี่
เข้าเลขหลักคันคันที่จริงแล้วคันมาวิเคราะห์กันดีๆ แล้วนี่เลขหลักนี่คือศูนย์ห้าหกหนึ่งซึ่งเลขหลักงวดนี้ก็คือให้หน่อยก็ก็สุงวด
แม่น
อ่า
เนาะ
สี่ตัว
มาเข้าศูนย์หาเลยเป็นไง
ไม่มาด้วยกันมามา
อ่า
พูดอะสามารถบ่
เออ เออเอา
ไม่มาด้วยกัน
เลขไม่มาด้วยกันนี่สำคัญ
เอาง่ายๆกับมาวิเคราะห์ว่าให้ถือทั้งบนทั้งล่างแหละไป
อ่า
เนาะ
แม่น
เอาเอาสั้นรวด
อ่าถูกแบบบ่
ไม่มาด้วยกันมามา
เออ อืม
ถูกแบบบ่ได้กลับ
ถือแบบว่าได้กลับเลย
อย่าไปเชื่อมามากัน
อ่า เลขหลักบนศูนย์ห้าอ่าเลขล่างกับวงกลมให้ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อืมนั่น เห็นบ่มันคักปานนี้ตัวพอ
คักปานนี้บ่มีอีกแล้วในโลก
อืม ว่ามีอีกแล้ว ถูกทุกงวดฟังดัง ๆจักบาทนะ
โทษ
สุดยอดว่าตาสุดยอด
นี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะบ่อยากฟังเอาล่ะจบมันมาบ่ไหม
อืม เออ
มันมาบ่เป็นไปเด้อ
เอาเดี๋ยวบัดนี้อ่าที่ถามว่าเออบัดนี้เมื่อใดค่อยที่ปล่อยสู่ระบบ
ระบบการบ่
ครับ
สิเฮ็ดมาแล้วสามมื้อเฮ็ดได้
อืมหมายถึงปล่อยสู่ระบบเนาะ
เฮ็ดได้ปล่อย อ่า
อ่าแต่ว่าปล่อย YouTube อีก อีกอ่าอาจสิเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะเอาว่าว่าปล่อยลง YouTube เมื่อใดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา เงินบ่
เงือดน่ะเนาะ
ว่าพวกเชื่อกันบ่บอกจังบ่สิหรอกเรียบร้อยโตเนาะ
ครับผม เรียกร้อยตัวเนาะ
อุ้ยสามารถที่ได้เงินบ่สิ
เงือดน่ะ
ว่าสิว่าจังไดก็ซั่น
อ่าก็
ที่ลุงว่านี่เนาะนั่นล่ะนี่นี่สามนี่
ครับ ครับ
มาประจำสามปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ซื้อรถซื้อละ
อืม
เมื่อนาบอกอยู่นี่บ่แม่นตัวเก่า
ครับ รถน่ะซื้ออยู่แต่เวลายังบ่ทันซื้อดอกอาขี้คร้านหาหญ้าให้มัน
อันงวดที่มานี่เบิ่งตัวนี้เด้อผู้ค้าที่บอก อันนี้คือแล้วไป คืองวดก่อนบ่จำบ่ได้แต่ว่าสิทุกงวด
บ่ อืม ครับ
งวดที่มาบ่เป็นแบบนี้
อืม
แต่ว่างวดที่มาเอานี่ไปบอกแค่ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะ
ให้ว่าเลขจักว่าจักสูตรตัวสิมาร่วมออกมาได้เท่านี้เนาะพอเนาะ
จ้า
งวดสิมาสิปล่อยลุไอ้บักจักสูตร บักสิปล่อยถึงแล้วจักงวดงวดสิมา
บางนี้มันประวัติบอกแล้วหกสิบงวดงวดนี้มาจะปล่อยบอกสิบสองงวด
งวดสิมาสิปล่อยบัก12งวด
งวดแม่นบ่ บ่ผิดจักเทื่อ
โอ้12 งวดบ่เคยผิด
เอาบักน้อยไป รุ่นก่อนบักมีเส้นชารุ่นนี้เยาวรัตน์
โอ้อันนี้นวรัตน์
เด้อ
ห่วย
งวดที่มาที่เอาไปเองนะไป
ว่าพระเอกน้อย
มีหลายมีหลายสุด
อืม12งวดบ่เคยผิดงวดสิมานี่
บ่ผิดจักเทื่อ
ปะโธ่มาคักแน่แท้
คือปวด
หาตาเบิ่งพระเอกน้อยสิล่ำออกมาว่าจังได
เอาเอาดาราใหม่ขึ้นมาช่องก็ล่ะเอาดาราขึ้นไป
อ่าสิฟ้อนออกมาจังได อืม อืม
ถึกโอเค
ครับผม
ยอดเยี่ยมบ่
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
สองมือเลย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
สองมือเอ้ยสุดยอด
อืม
คืออะไรนี่
ครับ
บ่จริงนะชุดเก็บไว้ตาบ่เหมือนบ่
ครับผมเมื่อนอยู่
โอ้ยบ่นึกบอกหนึ่งเก้าไหม
อืม
มื่นอยู่พ่อมื่นอยู่
ศูนย์เก้า
เนาะ
ไม่บอกศูนย์เก้าสิ
อืม
ออกศูนย์หาเนี่ยเลขลักเลขลักบนไหมพ่อ
มันเขาเลขรักอันนี้พอ
เขา
ที่
เห็นบ่
เลขลักบนพ่อ
แม่นบ่เรื่อง
ศูนย์ห้าหกหนึ่ง
เออ
ครับบ่นี่
เนี่ยเขาเรียกรักเลยตัวหัน
ศูนย์ห้า
แม่นบ่ได้บอก
เออ
แม่น
มานำกันน้อยต้อยตัวเลขรัก
มันเอาอยู่มา
ศูนย์ห้า
หนึ่งเดียวตัวหัน
ศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าบ่
บ่เก้าศูนย์ห้า
เลขออกเก้าศูนย์ห้า
หามึง
เออมันอยู่น้ำกัน
เขาทั้งสามตัวตัวนั้น
อะ
แม่นบ่
ไม่ออกเก้าศูนย์ห้าใช่ไหม
เนี่ยบอกเนี่ยจุดศูนย์ไว้บ่
อ๋อหกบ่
ตามึงมันบ่ศูนย์
โอ้หมื่นหมื่นอยู่หมื่นห่วย
หนึ่งก็จุด
บ่
ห้าหกกินเนี่ย
โอ้โอ้ยผมวันเลขเก้าก็ได้แท้มัน
บ่จุดห้า ห้าม
เลขหกเนาะ
มันแม่นบ่เลย
อืมว่าแม่นหยังนี่รุ่นอยากให้มันถือทั้งบนทั้งล่างแต่นี้เดี๋ยวนี้
ศูนย์จะเป็นไงเห็นบ่เห็นจุดศูนย์บ่
เห็นเห็นพ่อเห็นเห็น
อืม
จุดศูนย์กับจุด
หนึ่งก็จุด
อืม
อะสาธุสาธุค่ะ
อุ้ยยอดเยี่ยมหกก็จุดเนาะ
ค่ะอืม
จุดตัวจุดเบิด
สุดยอดสุดยอด
อืม
แปดก็ก็บ่จุด
ครับ
อ่าค่ะ
แปลกพละ
อืม
อืม
เห็นบ่สามบ่จุด
สามบ่จุด
อ่า
บ่มักมัน
โอเค
สามสามบ่มาเลยบ่จุด
มันบ่มาอีก
บ่มาล่ะเนาะ
มันกินอะไรบ่มา
อืม
เอากี่ร้อยบ่มานั่นเห็นบ่เจ้า
แปลกประหลาดเห็นบ่
อืม
คักวะ
สามบ่จุด
บัดนี้
อืม
บัดตั้งแต่มื้อนี้ไปได้อยู่ได้เศร้าอีกบ่เนาะบัดนี้เนาะเข้าสองงวดติดมา
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว
นี่อีกแล้ว
เจ้าตัวตัวนี้โซ่กันนะนี่ อันบักบ่มาน้ำกันนี่มันเตะคักเตะเนี่ยซะนี่เอา
อืม
แตก
สามสองนี่พี่น้องสองสอง
ไปชื่อหยังบ่บอก
อืม
หาแม่
จะไปเชื่อมันบอกนำกันยังบ่ละเชื่อแล้ว
อืม
นี่ละตัวพระเอกพี่น้องตัวนี้แหละตัวพระเอก
อืม
อืม
ฮะ
น่ะ
เอามาดิกะ
ครับ
อ่า
ครับ
อ่า
อืม
ได้ไป
เอาก็พ่อพี่น้องก็คือสิได้
ตายยัง
ก็อีก
น้องน้องลอตเตอรี่ห้าใบ
ห้าใบบ่เอาเบียร์มากินบ่บัดนี้
มอมเชื่อ
เอาเว้าเว้าหยอกไทบ้านนี่สิ
บอกศูนย์เจ็ดมอมเชื่อครับ
เออเราหยอกเราหยอก
เออเว้าหยอกไทบ้านสิดอก
บอกเดียวเด้อศูนย์เจ็ดซื้อรถ
ครับ
จ้า
ที่ซื้อเลย
ครับ
นำเลยมัน
ครับ อืม
บอกมอมมันซื้อซื้อศูนย์เจ็ดกับหนึ่งสี่
ครับ
หามันเพิ่นไปหนึ่งสี่นั่นเรียกหนึ่งสี่เรียกประกันว่าหามันไปเห็นบ่เขียนไว้พิเศษบ่เห็นบ่วิจารณ์ไปหนึ่งสี่มันก็บ่ไป
ครับ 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 อืม ครับ
ไม่มันจังได๋ล่ะ
โอ้ยบ่วางไหนแล้วก็ตบมือสวดๆเลยเนาะไทเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยู่ต่างประเทศผู้เขาเจ้าเบิ่งเดี๋ยวนี้เขาเจ้าตบมือแตกสวดๆอยู่เดี๋ยวนี้
ว่าน่าเอาไหม เดนมาร์กถือหมด
อืม
เออ
ทั่วหนังทั่วโลก
อืม
ค่ะ
คักไหม
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าซื้อนำเฮาถูกเบิดบ่ซื้อแต่ผู้บ่ถูกนำเฮานี่ล่ะ
ผู้บ่ซื้อตามเลยแล้วดวงเราบ่มีว่าซั่นเนาะ
อืม
ค่ะ
มันดวงไผดวงมันตัว
จุดเขียนในทางนี่ชื่อตามนี้
ครับ
เห็นไหมที่ตามวงกลม
ครับ
เมื่อหลายตัวสามสิบตัวหนึ่งก็กล้าซื้อบ่
ครับกล้าอยู่
ห่วยเมื่อหลายตัวเลยซื้อตามวงกลม
ครับ
คักไหม
คักคักคักแล้ว อืม
นี่จ้ะ
เออแต่แต่เก่าคันนี้ได้เข้าบนเข้าล่างสิงวดสิมาเข้าฮอดบนล่างนี่มันแต่เก่าเป็นซั่นนี่เลขอีพ่อ
สามตัวก็ซื้อดิ
โอ้ยถูกแล้วเนาะ
ตัวไปเรียกหนาหรือหลังให้ก็ได้
บ่
แตกขนาดหมอต้องสูงนี่หวยหมอ
อืม อืมเอา
เอาอันนี้ละ
บาดนี้ก็ปลอดภัยแล้วล่ะบ่มีไม้ชั่วหำดอกบาดนี้
หมอให้มาช่วยกันมันเจ็บ
เออ เอองวดหน้าค่อยว่ากันใหม่
ถือแล้วเนาะ
เออถูกแล้วถูกแล้วพ่อเอาเอา
ยังว่าโอ้พี่น้องถือเรียกดีใจเด้อแม่นี่
ครับผม ครับ ครับผม
ปูงวดหนาวใหม่ติ
อืมอ่ะจะรบกวนอีพ่อซ้ำนี่ล่ะพ่อ
ครับ
อ่าขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณอีพ่อหลายๆครับ
ขอบคุณครับตาขอบคุณครับ
นี่ล่ะทุกนี้อ่ะ
ครับ